ล้มแล้วลุกอย่างไรโดยไม่ด่าตัวเอง ในชีวิตของเราไม่มีใครไม่เคยล้ม ไม่มีใครไม่เคยพลาด ไม่มีใครเดินถูกทุกก้าวตั้งแต่เริ่มต้น เราทุกคนต่างมีเรื่องที่เสียใจ มีการตัดสินใจที่ทำให้ย้อนกลับไปคิดเสียดาย มีช่วงเวลาที่อยากลบออกจากชีวิต แต่ลบไม่ได้ ทำได้แค่เรียนรู้และอยู่กับมันให้เป็น เวลาที่เราล้ม ส่วนใหญ่เราไม่ได้เจ็บเพราะสถานการณ์อย่างเดียว แต่เรามักเจ็บเพราะคำที่เราใช้พูดกับตัวเองมากกว่า เราด่าตัวเองว่าโง่ ว่าพัง ว่าไม่น่าทำ ว่าไม่น่าคิด เราตีตราตัวเองว่าเป็นคนล้มเหลว แล้วก็เคี่ยนซ้ำด้วยคำพูดในหัวไปเรื่อยๆ จนใจเราหมดเรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นใหม่ แต่จริงๆ แล้วการล้มไม่ได้มีไว้ให้เราด่าตัวเอง การล้มมีไว้เพื่อให้เราเห็นตัวเองชัดขึ้น ว่าอะไรเหมาะกับเรา อะไรไม่เหมาะกับเรา อะไรควรทำต่อ และอะไรควรวางลงไปได้แล้ว เราไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ล้มแล้วลุกทันทีแบบในหนัง บางครั้งการล้มคือช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังบอกเราว่า พักก่อนก็ได้นะ ให้เราได้หยุดหายใจทบทวน เสียใจได้ ร้องไห้ได้ เหนื่อยได้ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ล้มกี่ครั้ง แต่คือตอนล้มเราปฏิบัติกับตัวเองอย่างไร หลายคนใจดีมากกับคนทั้งโลก ให้อภัยทุกคนยกเว้นตัวเองคนเดียว เวลาเราพลาดเราจะพูดกับตัวเองในแบบที่เราไม่เคยพูดกับใคร เราว่าตัวเองแรงที่สุด ทั้งที่ถ้าเป็นคนอื่นทำพลาดแบบเรา เรากลับปลอบเขาว่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเริ่มใหม่ได้ คำถามคือทำไมเวลาตัวเองล้ม เราถึงไม่พูดแบบนั้นกับตัวเอง การไม่ด่าตัวเองไม่ได้แปลว่าเราไม่รับผิดชอบ แต่แปลว่าเรารับผิดชอบด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยการทำร้ายใจตัวเอง เรามองความพลาดเป็นบทเรียน ไม่ใช่ค้อนสำหรับทุบหัวตัวเองซ้ำๆ เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งให้ได้ว่า คนที่ล้มคือคนที่กำลังเดิน มีแค่คนไม่ทำอะไรเท่านั้นที่ดูเหมือนไม่มีวันพลาด เพราะทุกครั้งที่เรากล้าลอง เราก็มีโอกาสผิดพลาด และทุกครั้งที่ผิดพลาด เราก็มีโอกาสได้เรียนรู้ ไม่มีทางลัดให้เติบโตโดยไม่เจ็บ ไม่มีทางสั้นให้เก่งโดยไม่เคยพลาด นี่คือธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ทุกคนบนโลกไม่ใช่แค่เรา เวลาล้ม อย่าเพิ่งถามว่าทำไมฉันแย่กว่าคนอื่น ให้ถามว่าฉันได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้บ้าง บางครั้งสิ่งที่เราเรียกว่าความล้มเหลว แท้จริงเป็นเพียงการบอกทางว่าเส้นนี้ไม่เหมาะกับเรา เป็นเหมือนป้ายบอกทาง ไม่ใช่คำตัดสินคุณค่าของชีวิตเรา มันไม่ได้บอกว่าเราไม่มีทางสำเร็จ แต่มันบอกแค่ว่าไม่ใช่แบบนี้ และไม่ใช่ตอนนี้ การลุกโดยไม่ด่าตัวเอง เริ่มต้นจากความเข้าใจว่า เราและความผิดพลาดไม่ใช่สิ่งเดียวกัน สิ่งที่พลาดเป็นแค่เหตุการณ์ แต่เราเป็นคนที่กำลังเรียนรู้จากเหตุการณ์นั้น คุณอาจจะเคยตัดสินใจผิด คุณอาจจะเคยไว้ใจคนผิด คุณอาจจะเสียโอกาสสำคัญในชีวิต แต่ทั้งหมดนั้นไม่เคยทำให้คุณไร้ค่า ตราบใดที่คุณยังรู้ตัว ยังอยากพัฒนาตัวเอง ยังอยากเริ่มใหม่ได้ ก็แสดงว่าคุณกำลังเดินบนเส้นทางของการเติบโตแล้ว แม้มันจะช้า แม้มันจะไม่สวยงาม แต่มันจริงและเป็นของคุณ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณล้ม อย่าเพิ่งรีบลุกเพื่อแข่งกับใคร จงค่อยๆลุกเพื่อกลับมาอยู่ข้างตัวเองอีกครั้ง นี่คือจุดเริ่มต้นของการล้มแล้วลุกโดยไม่ด่าตัวเอง
เมื่อเราล้ม สิ่งแรกที่มักเกิดขึ้นในใจไม่ใช่ความเข้าใจ แต่คือเสียงวิจารณ์ตัวเองที่ดังที่สุดในหัว เสียงนั้นบอกว่าเราควรทำได้ดีกว่านี้ เราควรไม่พลาด เราควรเข้มแข็ง เราควรไม่อ่อนแอ แต่ลองหยุดดูดีๆ คำว่าควรเหล่านั้นไม่ได้ช่วยให้เราลุกขึ้นเลย มันกลับทำให้เราเกลียดตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ในความเป็นจริงแล้ว เราไม่ได้ต้องการคนเก่งที่สุดในโลก เราไม่ได้ต้องการตัวเองที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ สิ่งที่หัวใจเราต้องการมากที่สุด คือตัวเราในแบบที่ไม่ทอดทิ้งตัวเองตอนล้ม เพราะในช่วงที่ทุกอย่างพังลง ความอบอุ่นสำคัญกว่าเหตุผล การกอดตัวเองสำคัญกว่าการด่าตัวเองให้ยับเยิน การลุกขึ้นโดยไม่ด่าตัวเอง เริ่มต้นจากการยอมรับความเป็นมนุษย์ของตัวเอง มนุษย์ย่อมพลาด มนุษย์ย่อมลังเล มนุษย์ย่อมมีวันที่ท้อและไม่อยากลุกจากเตียง แต่ความพลาดเหล่านั้นไม่ได้เอาความเป็นมนุษย์ของเราไปไหน มันแค่บอกว่าเรายังมีชีวิต มีหัวใจ มีการเรียนรู้ และยังเดินอยู่บนเส้นทางที่เรียกว่าชีวิตจริง ไม่ใช่ชีวิตในนิทาน หลายคนคิดว่าถ้าไม่ด่าตัวเอง เราจะเหลวไหล จะไม่พัฒนา จะไม่โตขึ้น แต่ตรงกันข้ามเลย เพราะคนที่ด่าตัวเองหนักๆ มักหมดแรงก่อนจะเริ่มแก้ไข ส่วนคนที่เข้าใจตัวเอง กลับมีกำลังใจจะค่อยๆ ปรับปรุงไปทีละก้าว เมตตาตัวเองจึงไม่ใช่การหนีปัญหา แต่เป็นการเติมพลังให้เรามีกำลังพอจะเผชิญปัญหาอย่างสงบ ลองเปลี่ยนจากประโยคที่ว่า ฉันมันแย่จริงๆ เป็น ฉันกำลังเรียนรู้อยู่ ลองเปลี่ยนจาก ทำไมฉันโง่แบบนี้ เป็น ครั้งนี้ฉันรู้แล้วว่าควรระวังตรงไหน คำพูดในใจเปลี่ยน ชีวิตทั้งชีวิตก็ค่อยๆ เปลี่ยนตาม เพราะตัวเราเองคือคนที่ได้ยินเสียงในหัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราหลีกเลี่ยงคนพูดทำร้ายเราได้ แต่เราหนีเสียงที่เราใช้ด่าตัวเองไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น ถ้าจะล้มก็ล้มได้ ถ้าจะร้องไห้ก็ร้องได้ แต่ขออย่างเดียว อย่าทิ้งตัวเองไว้ข้างหลัง อย่าวิ่งไปช่วยทุกคนบนโลก แต่ปล่อยให้ตัวเองยืนอยู่ในความมืดเพียงลำพัง คนที่คุณต้องกลับมาจับมือไว้ให้ได้ก่อน คือตัวคุณเองในวันที่ผิดหวังที่สุด การล้มแล้วลุกอย่างอ่อนโยนกับตัวเอง คือการยอมรับว่าอดีตแก้ไม่ได้ แต่ปัจจุบันยังเริ่มใหม่ได้ เราไม่ต้องเป็นเหมือนใคร ไม่ต้องเร็วกว่าคนอื่น ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่ลุกในแบบของเรา ช้าๆก็ได้ แต่จริงใจกับตัวเอง เมื่อคุณไม่ด่าตัวเอง ใจคุณจะค่อยๆสงบ เมื่อใจสงบ คุณจะเริ่มมองเห็นทาง เมื่อเห็นทาง คุณจะเริ่มก้าวใหม่ได้อย่างมั่นคงขึ้น และวันหนึ่ง คุณจะหันกลับไปมองและพบว่า สิ่งที่เคยคิดว่าจบทุกอย่าง แท้จริงแล้วเป็นเพียงบทหนึ่งของการเติบโต จำไว้นะ ความล้มเหลวไม่ใช่ตัวคุณ แต่เป็นครูคนหนึ่งในชีวิตคุณ มากระซิบว่า ลองใหม่อีกครั้งก็ได้นะ แต่ลองด้วยความเมตตากับตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม นี่แหละ คือการล้มแล้วลุก โดยไม่ด่าตัวเอง
ในช่วงเวลาที่เราล้มลง เรามักคิดว่าชีวิตของเราจบแล้ว เสียโอกาสแล้ว ช้าเกินไปแล้ว หรือไม่ก็รู้สึกว่าเรานั้นไม่คู่ควรกับความสำเร็จอีกต่อไป แต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่จบลงไม่ใช่ชีวิตของเรา สิ่งที่จบลงคือ ภาพตัวเองแบบเดิมๆที่เราเคยยึดติด การล้มทำให้เราได้เห็นความจริงว่า เราไม่ได้เข้มแข็งตลอดเวลาอย่างที่คิด เราไม่ได้เก่งทุกเรื่องอย่างที่อยากเป็น และเราไม่ได้ควบคุมทุกอย่างในชีวิตได้อย่างที่ใจต้องการ การรู้ความจริงพวกนี้ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นจริง และความเป็นจริงนี่แหละ ที่ทำให้เราค่อยๆเติบโตอย่างลึกซึ้ง หลายคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตพยายามหนีภาพตัวเองที่ล้มเหลว จึงยิ่งด่าตัวเองเมื่อพลาด ยิ่งโกรธตัวเองเมื่อไม่สำเร็จ ยิ่งกดดันตัวเองเมื่อยังไม่ถึงมาตรฐานที่ตั้งไว้ แต่ความจริงแล้วไม่มีใครบนโลกนี้เป็นเวอร์ชั่นสมบูรณ์แบบ ทุกคนต่างมีเวอร์ชั่นที่ร้องไห้ เหนื่อย สับสน และไม่รู้จะก้าวต่อยังไง สิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือ เราสามารถอยู่กับตัวเองในวันที่ไม่สมบูรณ์แบบได้หรือไม่ ถ้าเราอยู่กับตัวเองได้แค่ตอนสำเร็จ แต่เกลียดตัวเองตอนล้ม เราก็ไม่ได้รักตัวเองจริง เราเพียงแค่รักภาพที่สวยงามของตัวเอง ไม่ใช่ตัวเราทั้งหมดที่มีทั้งด้านสว่างและด้านมืด การล้มแล้วลุกโดยไม่ด่าตัวเอง คือการยอมรับว่าฉันเองก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีวันที่ถูก และมีวันที่พลาด มีวันที่ยิ้ม และมีวันที่ร้องไห้ มีวันที่มั่นใจ และไม่แน่ใจในตัวเองเลย เมื่อเราอนุญาตให้ตัวเองเป็นมนุษย์ธรรมดา เราจะเบาขึ้นมาก เพราะเราไม่ต้องแสดง ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องทำเหมือนว่าไม่เจ็บ ทั้งที่ข้างในแทบรับไม่ไหว ลองถามตัวเองใหม่ว่า ถ้าฉันจะล้มอีกกี่ครั้งก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้ทุกครั้งที่ล้ม ฉันไม่ทอดทิ้งตัวเองอีกแล้วได้ไหม ตรงนี้แหละคือหัวใจสำคัญ เราลุกขึ้นเพราะรักตัวเอง ไม่ใช่เพราะเกลียดตัวเอง เราพัฒนาตัวเองเพราะเห็นคุณค่า ไม่ใช่เพราะคิดว่าตัวเองไร้ค่า เราก้าวต่อไปเพราะอยากให้ชีวิตดีขึ้น ไม่ใช่เพราะอยากพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าฉันไม่ได้แย่ เมื่อเป้าหมายเปลี่ยน ความรู้สึกก็เปลี่ยน เมื่อแรงขับเคลื่อนเปลี่ยน ชีวิตทั้งชีวิตก็ค่อยๆ เปลี่ยนตาม อย่าลุกขึ้นมาเพื่อแข่งขันกับใคร ลุกขึ้นมาเพื่อกลับมาอยู่ข้างหัวใจของตัวเองก็พอแล้ว โลกภายนอกอาจจะยังไม่เข้าใจเรา แต่ถ้าเราเข้าใจตัวเอง เราก็ไม่โดดเดี่ยวจนเกินไป ในวันที่คุณล้มลง ให้ลองพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันไม่เป็นไรนะ ฉันยังมีฉันอยู่ แค่นั้นก็พอแล้วสำหรับการเริ่มต้นใหม่ แล้วค่อยถามต่อว่า จากตรงนี้ฉันสามารถทำอะไรเล็กๆ อย่างหนึ่งเพื่อตัวเองได้บ้าง บางทีไม่จำเป็นต้องเป็นก้าวใหญ่ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตทันที อาจแค่ลุกไปอาบน้ำ กินข้าว พักผ่อนให้พอ พูดดีกับตัวเองมากขึ้นนิดหนึ่ง ทำวันพรุ่งนี้ให้ดีกว่าวันนี้เพียงเล็กน้อย แค่นี้ก็ถือว่าเรากำลังก้าวต่อแล้ว จำไว้นะครับ การล้มไม่ได้แปลว่าเราแพ้ การร้องไห้ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ การเริ่มใหม่อีกครั้งไม่ได้แปลว่าเราไม่มีค่า แต่ทั้งหมดนั้นแสดงว่าเรายังไม่ยอมทิ้งตัวเอง และนั่นคือความเข้มแข็งที่แท้จริงที่สุด สุดท้ายนี้อยากฝากไว้อย่างหนึ่งว่า อย่าปล่อยให้เสียงในหัวที่ด่าตัวเองดังยิ่งกว่าเสียงหัวใจที่กำลังขอความเข้าใจจากเรา ลองเบาเสียงนั้นลงหน่อย แล้วเพิ่มเสียงนี้ให้ชัดขึ้นว่า ฉันกำลังเรียนรู้ ฉันกำลังเติบโต และฉันสมควรได้รับความเมตตาจากตัวฉันเอง ล้มได้ พลาดได้ ร้องไห้ได้ แต่ขอหนึ่งอย่าง อย่าหันไปเป็นศัตรูกับตัวเอง เพราะคนที่ควรอยู่ข้างคุณมากที่สุดบนโลกนี้ ก็คือตัวคุณเองในทุกช่วงเวลาของชีวิต ทั้งวันที่ยืนได้ และวันที่ล้มลง ถ้าธรรมะบทนี้ทำให้ใจคุณเบาขึ้น อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับฟังข้อคิดดีๆ ที่จะช่วยดูแลใจของคุณต่อไปนะครับ